กันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบานให้รักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบาย
ร้าน Talaytools Merry Christmas and a Happy New Year
ร้าน Merry Happy New Year สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ ทีมงาน Talaytools ของเรา ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านเต็มไปด้วยงานปังปังใหญ่ๆ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
เย
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
้ เย้
กิจการรุ่งเรืองตลอดปีนะครับ
เย้
เดินทางปลอดภัยตลอดเทศกาลค่ะ
เย้ แล้วเรากลับมาพบกับ Talaytools กันใหม่ในวันที่ 2 มกราคม 2568 กันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดี